เรามาอยู่เกมนี้ดีกว่านะครับ Gangstar vegas นะครับ โอ้ยลดเสียงก่อนลืม เสียงดังไม่มีคนภาค นะครับ ก็ มาได้ โอเคนะครับ โหลดนานจังเลย สวัสดีครับ ชาวเกมทุกๆคนนะครับ ผมไก่เพชรนิพนธ์เพชรครับมาแล้วนะ มาอยู่เกม Gangstar Vegas นะครับ โอ้ยอัดดึกมากเลย อันนี้อะไรเนี่ยอู้ ไม้พาย มีมีดด้วย เอาไหมเวล2นี่ Star Wars ไม่ใช่ดาบอวกาศนะครับ ชุดหมอ ไม่สวย เอ้ยไม่เฟี้ยวไม่เฟี้ยว คงมีการหาเพชรยบอู้ มันเฟี้ยว เนี่ย ก็เท่อะ ยกเลิกก็กลับกันก่อนดีกว่า มีเงินอยู่70,000ไปดีกว่านะครับ มา นี่ครับ สวัสดีชาวเกมทุกท่านเลยนะครับโอ้ แทบมองไม่เห็นหน้าคนภาค โอ้เปลี่ยนอาวุธดีกว่า อันนี้ไม่ค่อยเท่ครับ กีตาร์ไม่ค่อยเฟี้ยวต้องพูดอย่างนี้ อะไรดีที่มันเฟี้ยวๆงอๆ จัดไปไหมครับ 47,000นี่ที่ขุดดีกว่าเฟี้ยวกว่าเยอะ75,000โอ้โหแค่นี้ ซื้อสปาร์ต้านี่จะคุ้มกว่าเยอะ สปาร์ต้าเนี่ย เกือบหมด เงินเกือบหมดนะครับ เงิน เฮ้ยดิ เขียวดิ ลองเขียวดูนะครับ มา เถอะ พวกอันไกลทั้งหลายมาเถอะ นี่วันนี้เราจะมาขุดดินกันครับไม่ใช่ละ เฮ้ย <coughs> ขุดดินจริงนะครับ จะแดกของมึง จะแดกของมึง ตียากมาก ไปสิไปเฮ้ย เปิดพกมาไงครับ พวกรู้เหตุการณ์ เก็บมัน เกมนี้เถื่อนจริงครับ ซื้อกระสุนก่อน ซื้อกระสุนเท่าไหร่500เว้ย นะครับนี่ ได้ปืนกันหมดละ ผมใช้ปืนนี้มันดิ เป็นไงวะยังไม่เคยลอง มาทดลองกระสุน เอ้ยเงิน ปืนนี้คือปืนโชคลาภนะครับ ยิงมากนะครับ สองดาวโห ดาวเดียว ยอดมาก รถ สองนัดด้อง เสียงเว้ย หนีกูเหรอ โอ้ทีละหงนะเติมกระสุนกัน500เองโหถูกมาก ใช้ปืนก่อนดีกว่า ปืนเก็บเสียงนะครับ เนี่ยเสียงเดียว คลิปนี้คลิปอะไรดี เซ็งสักหน่อย ยกหน้าโชว์สาวอะไรประมาณนี้นะครับ อะไรเฮ้ยอะไรไม่รู้ ขายรถโชว์ดีกว่าเฮ้ยเกือบไปแล้วกู ขายรถโชว์ดีกว่า ซื้ออุปกรณ์ก่อน อุปกรณ์ยังชีพเราก่อนไม่ใช่อะไรครับ อุปกรณ์ยังชีพเรา นี่เรามีสองงานเนี่ยอะไรอย่างนี้ อะไรอย่างนี้เป็นต้นประมาณนี้ ช่วงนี้ก่อนหนาวครับหนาวมากเลยบ้านใครฝนตกก็ โชคดีไปครับหนาวจริงๆฝนตกวันนี้ แล้วปล้นรถแล้วขโมย ไหนจุดหมายเราอยู่ไหนอยู่นี่ นี่ ปาร์ตไกลอยู่เหมือนกันนะ ไปเตรียมตัวเลี้ยว นะครับ ไอพี่นอน นอนดีนะผม โมน เย็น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 เอ้ยอุ้ย ออกกดสักหน่อยเอ้ย รีบรถอย่างเฟี้ยวนะ เป็นรถที่ครอบครัวที่สวยมากครับ ขึ้นรถกับพี่ไม่หนาว เอายิงเหรอเฮ้ย ยิงเหรอเฮ้ย เรียกเราไม่ตอบยิงเหรอ ฮะน้องสาว เฮ้ย หนีกูไปไหน อีเด็กตอก ไปเลยนี่มึง ต้องการมันหนีละ ถ้ายิงถ้าหนีจากกระสุนไปได้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย รถมันขายเท่าไหร่วะ ดีมากไอ้หนู ดีมาก เอารถนี้ไปขายดีกว่านะครับดูซิได้เงินกี่บาท 12,000โอ้กูว่า ไปรถอีป๊อปมาขายได้เลยเยอะกว่า นะ นี่เขากันถนนอย่างนี้เลย เฮ้ยเกินไปนะกันอย่างนี้เลย เหมือนกล้าขี่ผ่านขี่เลย แม่งไปดีนู้น เติมกระสุนตรงนี้ดีกว่าโอ้ย ยิงมากเลย เราไปหาคนมากันดีกว่า ภาพมันก็จะค้างๆกันนะครับ โอ้ยฝนตกโอ้ย มีปัญหาอะไร อย่ายิงยิง เราไม่อยากจะมีเรื่องพวกนี้ โอ้ฝนตกแรงมากตรง เฮ้ยเห็นเขาหายอย่างนี้ ขึ้นมา ยิงว่าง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 นี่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  บุชิของ เอ๊ะ มีขโมยรถกูมาวะ ไปก่อนไป อะไรกันนะ จุดส่วนเอ้า ลำดีวะ รถตำรวจมาเลย ดีมากดีมากตามมาตามมาอยู่ตามมาตามมา ตามมา ผมรับปล้นรถตำรวจแล้วหนีเอ้ย ไม่เอามึงเนี่ย มาเคลียร์กันหน่อยดิ กูขอรถแล้วกัน นี่ขโมยรถยังหน้าตาสวย ใช่ไหม เชื่อ ตายแล้วกู แค่นี้เอง ปืนเคยไม่หาแม่งถึงรถโก เอ้ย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  นี่เรามานี่เฟี้ยว เราไปทำรถกินกันดีกว่านะน้องรัก ไปแล้วโก เอาดีกว่าเอ้ยเรามา ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ คลิปนี้มีอะไรมากก็แค่ หนีตำรวจให้ดูแล้วก็ ขโมยรถไปขายให้ดูอะไรอย่างเงี้ยครับก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย